สวัสดีค่ะ คนนั้นนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk 9159โค้ชก็ไม่สบายเป็นหวัด ลงคอนะคะ เสียงก็จะแห้งไปหลายวัน ไม่ได้ทำคลิปมาส่ง FC วันนี้ก็ พอกินยาก็ดูดีขึ้นก็ลองมา ทำคลิป ในหัวข้อที่ว่าใครจะเข้ามาเป็น ความโชคดีในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะ อาจจะเป็นเหตุการณ์เป็นผู้คน เป็น ตัวตนของคุณก็ได้ ความคิดความรู้สึกจิตใจของคุณที่เติบโตจากภายในสิ่งใดก็ได้นะไม่จำกัดนะคะเรามาถามไพ่ให้คุณในหัวข้อที่ว่าใคร สิ่งใดที่จะเข้ามาเป็นความโชคดี ที่สุดในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ เรามาดูพลังงานของชาว random โค้ชจะทำเป็น random นะคะในครั้งนี้นะคะ ไม่ pick a card นะคะทำเป็นคลิปสั้นๆเอานะ เพราะว่าพ้องฟื้น บางนี้จะไม่สบายบ่อยเหมือนกับ ที่บ้านก็ไม่สบายกัน <laughs> โค้ชก็จะไม่สบายเหมือนติดติดกันนะคะ ไม่หายลูกเป็นแม่เป็นแล้วก็โค้ชเป็นมันหมุนหมุนอยู่ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะ ก็คิดถึง FC ทุกๆท่านนะคะ อยากทำคลิปมาส่ง ก็วันนี้ก็ มารอบดึกนะคะ พักผ่อนนั่งลบคลิป นั่งลบรูปบ้างบางทีโทรศัพท์มันเมมเต็มนะคะ ก็กว่าจะได้ทำคลิป ก็มาดูพลังงานของคุณชาว random ในครั้งนี้นะคะ คุณเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็เป็นพลังงานของคุณนั้นขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์ทุกแขนงที่โค้ชนัทร่ำเรียนมานะคะให้ท่าน ได้เปิดทางเปิดดวง ของ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชนัทในครั้งนี้นะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อน4ใบนะคะ <coughs> เสียงยังมันไม่แห้งๆเสียงนั่นๆหน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะ เสียงมัน ไม่เสมออยู่นะ ยังไม่ smooth เสียงดังแปร่งๆอยู่ ว้าว ราชินีไม้เท้า10ถ้วยพลังงานของคุณ7เหรียญ The Fool ว้าว พลังงานของคุณดีมาก พลังงานของคุณ <coughs> คุณเป็นไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณเป็นคนที่ คุณศรัทธาในตัวตนของคุณแล้ว ตอนนี้เป็นราชินีไม้เท้านี่คือ คุณเชื่อมั่น คุณ ลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง คุณอยู่ใน ลักษณะในการพึ่งพิงพึ่งพาตัวตนเป็นที่หนึ่งนะ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่าง คุณทำได้ คุณเชื่อ เมื่อคุณเชื่อคุณทำได้ คุณก็ลงมือทำแล้วคุณก็ทำได้ เพราะคุณเป็นราชินีไม้เท้านี่คือความสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์กับผู้คนแล้วนะ ตอนนี้คุณทำสิ่งใด คุณจะถูกมองเห็นเป็นที่ยอมรับของผู้คนนั่นเอง ราชินีไม้เท้า คุณเป็นที่สุด คุณเป็นที่หนึ่ง ในด้านสายการงานสิ่งใดก็ได้ คุณทำเต็มที่นะ ตอนนี้เหมือน คุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่คุณชอบคุณใช่นั่นเอง เรามาดูกัน10ถ้วย พลังแห่งความ รักการให้การเมตตาปราณีไม่มีเสื่อมคลายในตัวตนของคุณ มันถูกส่งต่อ คุณให้คุณค่าผู้คน คุณให้คุณค่าทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณนะ คุณขอบคุณทุกเรื่องราว ทุกผู้คน ทุกเหตุการณ์ที่เข้ามา ให้คุณได้พบเจอในทุกเมื่อเชื่อวันนะคุณรับรู้ว่าการที่คนเรา จะเป็นที่รัก ของใครเราก็ต้องเป็นที่รักของตัวเองก่อนและเมื่อนั้นความรัก ความปรารถนาดีของคุณก็จะถูกส่งต่อไป คุณก็จะซึมซับเมื่อคุณรักตัวเองได้คุณก็จะรู้ว่าการรักผู้อื่นเป็นอย่างไรคุณรักตัวเองเป็นรักผู้อื่นได้ เป็นรักไร้เงื่อนไขไร้ขอบเขตที่มันมากมาย มากกว่าที่ใครจะคิดถึงสัมผัสได้นะความเป็นตัวตนของคุณที่เป็น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความสุข คุณเป็นคุณที่ ให้ความสำคัญกับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณนะคุณรู้ว่าการที่คนเรา จะพบเจอ ความรักความปรารถนาดีที่ไร้เงื่อนไข จากใครสักคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้ามาพบเจอคุณนั่นพวกเขาเหล่านั้นจะได้นะคะรักไร้เงื่อนไขของคุณนั่นเองไพ่10ถ้วยใบนี้นะคะและมาเป็นไพ่7เหรียญ7เหรียญนี่คือ เป็นพลังแห่งการลงมือทำนะคุณรอคอยได้เสมอคุณทำสิ่งใดอยู่คุณปลูกคุณลงมือปลูกสิ่งใดคุณรู้ว่าคุณปลูกความรักคุณก็ได้ความรักคุณปลูกความ เกลียดชังสิ่งใดคนเรามันอยู่ที่ลงมือ ได้สำนึกทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นการที่เราจะได้สิ่งใดลงไปเมื่อการลงมือทำคุณเชื่อในหลักแห่งการ ลงมือทำลงมือปฏิบัตินั่นเองไพ่7เหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างจะงอกงามดีคุณรู้นะคะว่าคุณทำสิ่งใดสิ่งนั้นจะงอกงาม ตามที่คนทุกคนไม่ว่าแต่คุณนะคุณเชื่อในการลงมือว่าใครทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นคิดดีพูดดีทำดี ก็ย่อมได้สิ่งดีนะคะใครอาจจะไม่เห็นแต่คุณรู้ คุณก็เป็นคนที่ใจฟูคุณเป็นความสุขของตัวเองได้นี่คือเป็นสิ่งที่ มันคู่ควรคุณบอกว่า คุณคู่ควรกับสิ่งที่มันคุณลงมือทำทั้งนั้นทั้งสิ้นนะคุณเชื่อในการ ลงมือปฏิบัติพูด สิ่งใดทำสิ่งใด มันย่อมเห็นผลนะคุณคิดอย่างนี้นะคุณไม่ได้ยึดติดกับ ความฝันคุณลงมือทำเพราะป้ายเหรียญนี่คือความมั่นคงลงมือทำลงมือปฏิบัติมันเป็น The Fool คุณจะเป็นคนที่มีอิสระในทุกทิศทางนะคุณจะเป็นคนใหม่คุณจะเกิดใหม่คุณจะกำเนิดไอเดียใหม่ตัวตนใหม่ งานใหม่สิ่งใหม่สิ่งใดก็ได้นะคุณจะเกิดใหม่เหมือนเกิดใหม่นี่คือ เหมือนกับคุณไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะเป็นใครคุณทำอะไรอยู่คุณจะ เป็นสิ่งใหม่ เป็นสิ่งใหม่โดยที่คุณไม่ซีเรียส ใครจะมองคุณเป็นอย่างไรคุณไม่ยึดติดนะคุณมีอิสระในการความคิดเป็นจิตวิญญาณคุณขั้นสูงสุด The Fool นี่มีอิสระ เป็นคุณที่ เป็น สิ่งที่ มันบริสุทธิ์นะจิตใจของคุณจะบริสุทธิ์จากอย่างนี้นะคุณคิดทำสิ่งใดคุณจะไม่ยึดติดคุณจะไม่คิดคาดหวังว่าใครจะต้องมาเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำใครจะรักชอบคุณหรือไม่คุณมีอิสระ คุณอยู่เหนือความ ความยึดติด ความลุ่มหลงทั้งปวง คุณจะมีอิสระในการเป็นตัวตน คุณจะรู้ว่า คนทุกคนสามารถเป็นสิ่งใหม่ได้เสมอ คุณก็เช่นกัน คุณคิดอย่างนี้ คุณคิดว่าคุณสามารถเป็นสิ่งใหม่ คนผู้คนทุกคนก็สามารถ จะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ชีวิตของคนเราสามารถจะเกิดใหม่ในร่างเดิม เป็นคนใหม่ในร่างเดิมของคุณนั่นเอง เรามาดูกันนะว่าสิ่งใดผู้คนหรือสิ่งใดที่จะเข้ามาเป็นความโชคดีในชีวิตของคุณต่อจากนี้กันนะคะ เปิดไพ่สำหรับนี้ให้คุณกันนะ ผู้คนหรือสิ่งใดที่จะเข้าจะเป็นความโชคดีในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะชาเรนดอม โค้ชก็จะมาดึกตลอดนะ แล้วส่งคลิปดึก <laughs> เที่ยงคืน5 ทุ่มเที่ยงคืน จะต้องมีวินัยกับตัวเองมากนี้ต้องปรับเวลานะคะ ให้หายสบายดีช่วงนี้อาจจะ ต้องปรับเวลา เพราะว่าโค้ชจะไปเรียน ต่อจากนี้จะไปเรียนโค้ชไปเรียนคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะคะ จะมีช่วงเรียนช่วงหัวค่ำ ก็จะต้องปรับ อาจจะต้องปรับแผนการใช้ชีวิตของตัวเองบ้างนะ ไม่งั้นก็ดึกอย่างนี้ทั้งตลอดนะ <laughs> จะไปเข้าคอร์สเรียน ให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ บางครั้งเราเรียนกับตัวเอง บางครั้งมันก็ไม่เหมือนกับ เรียนพร้อมกับเพื่อนๆมีอาจารย์นะ บางครั้งมันต้องถูกกระตุ้นนะคะคนเราบางครั้งก็เอ๊ะมันไม่เต็มที่นะ การที่เราหาความรู้เองก็ไม่เท่ากับ มีครูที่คอยจี้นะ <laughs> ส่งถ้วยนี่ ความโชคดีเหรอมาจากความรักจากหุ้นส่วนธุรกิจ คุณจะพบคู่หุ้นส่วนคู่รักคู่ธุรกิจสิ่งใดของคุณก็ได้เห็นไหมคะสามเหรียญว้าว ส่งถ้วยสามเหรียญ เพจดาบ ว้าว เจ็ดไม้ หนึ่งดาบ สิ่งใด หรือใครคู่รักการงาน ที่จะมาเป็นความโชคดีของคุณนะโค้ชมองนะ ธุรกิจการงานคู่รักศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้ คู่ที่คุณตั้ง จิตอธิษฐานว่า พบชาตินี้ถ้าฉันมีคนที่ใช่ขอให้ได้มาพบกัน คุณจะอธิษฐานสิ่งใดอาจจะได้นะคู่รัก คนรักคู่หุ้นส่วนธุรกิจที่ดีที่สุด ไพ่สองถ้วยนี่คือคู่รักคู่หุ้นส่วนธุรกิจที่จะมาเกื้อกูลเกื้อหนุนนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จเป็นไพ่สามเหรียญต่อเนื่อง อาจจะก่อกำเนิดเป็นตัวตนคนใหม่สิ่งใหม่ คุณจะถูกมองเห็นถูก support จากผู้คน จากวงกว้างนะต่อจากนี้นะการจะถูกมองเห็นการจะถูกชื่นชม เป็นที่ชื่นชอบเป็นสิ่งใหม่ คุณจะได้เป็นสิ่งใหม่ ความโชคดีของคุณจะเกิดไอเดีย เมื่อคุณใช้สมาธิอยู่กับตัวตนให้มากขึ้น คุณอยู่กับภายในตัวตน คุณจะได้พบนะคะ สิ่งที่มาเป็นความโชคดีมาเกิดปัญญา เป็นความสำเร็จ เป็นความสำเร็จ คู่ครองคนรักถ้าคุณตั้งมั่นสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นนะพระไพ่หนึ่งดาบออกมาแล้วสองถ้วยหนึ่งดาบ มายืนยันนะว่า คุณจะได้พบคู่รัก คู่ธุรกิจ หุ้นส่วนธุรกิจ ที่มาเป็นมิตรซึ่งกันและกันมาพึ่งเป็นเพื่อนพึ่งพากันได้เป็นที่แท้ทรูนะว่ากันเป็นคนที่มีศีลมีปัญญาทัดเทียมกัน ใช้สมาธิ เขาอาจจะใช้สมาธิทัดเทียมกัน ใช้ศีลมีศีลทัดเทียมกันก็เป็นไปได้ คนที่ผ่าน ตัวตนผ่านการอบรม ผ่านการบ่มนิสัย ผ่านการใช้ปรัชญาการนำพาชีวิตไพ่หนึ่งดาบนี่คือ ฉลาดรอบรู้ปราดเปรื่อง เป็นที่เลื่องลือนะมันปัญญาเฉียบแหลมเฉียบคมไม่ว่าคุณกับเขาอาจจะปัญญาทัดเทียมกัน ความรู้ความรัก จะเป็นมาเป็นรักไร้เงื่อนไขในชีวิตของกันและกันก็ได้นั้นไพ่สองถ้วยคือรักไร้เงื่อนไขการเห็นคุณค่า ในตัวตนของกันและกันขั้นสูงสุดนั่นเอง เรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่า คำแนะนำสิ่งใดบอกอยากบอกเพิ่มเติมว่าความรัก สิ่งใดตัวตนหรือใครที่จะมาเป็น ความโชคดี ที่ไม่สิ้นสุดของคุณต่อจากนี้อีกค่ะให้ไพ่มาบอกคุณเพิ่มเติมนะคะ ความรักความโชคดี หรือใครสิ่งใดที่จะมาเป็นความโชคดีที่ไร้ ขีดจำกัดของคุณต่อจากนี้นะคะ โอ้หกเหรียญ ว้าว หกเหรียญ Hierophant Hierophant ตรงกับไพ่10ถ้วย3เหรียญ Hangman Hangman ว้าว The Lover โอ้ โอ้ว้าวว้าวว้าวอีกหนึ่งใบนะคะ นะ ว้าว Justice โอ้ได้ไพ่ใหญ่5 4ใบ5ใบได้ไพ่ใหญ่4ใบนะคะไม่อยากเชื่อนะคำแนะนำคำที่มายืนยันว่าใครจะมาเป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตของคุณสิ่งใดหรือใครที่ยังเป็นความโชคดี ที่สุดในชีวิตของคุณ ไพ่4ใบได้ไพ่ใหญ่ ไพ่5ใบได้ไพ่ใหญ่4ใบแล้วก็ไพ่ใบแรกเป็นไพ่6เหรียญ ไพ่ Hierophant ไพ่คนรักษาราศี พฤกษ์นะคะ เป็นไพ่นักบวชเป็นไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่ Hanged Man คือไพ่การตกผลึกทางความคิดทางจิตวิญญาณ และไพ่ Lover เป็นไพ่ความรัก เป็นไพ่แห่งการ เลือกที่จะรักเป็นสิ่งที่เป็นคู่อธิษฐานเป็นคู่จากอดีตนะคะเป็นไพ่ Hierophant แล้วก็ไพ่ Lover นั่นเป็นคู่ที่ ตั้งจิตอธิษฐานข้ามภพข้ามภูมิข้ามชาติกันมาแล้วมีไพ่สองถ้วยด้วย มายืนยันแล้วไพ่หกเหรียญ แล้วก็ไพ่ Justice ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วเพื่อคุณนั่นเอง ยืนยันนะคุณทำสิ่งใดคุณเป็นใครให้คุณลงมือทำให้คุณเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะ ต่อจากนี้ ถ้าคุณพบ คนที่คุณรอคอยความรักสิ่งใดก็แล้วแต่ให้คุณ ไพ่มาบอกคุณนะเป็นผู้รับผู้ให้ที่ดีนะคุณอย่าเป็นให้เป็นผู้ให้สิ่งเดียว แล้วคุณอย่าเป็นเพียงผู้รับเพียงสิ่งเดียว ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์จะไปรอด จะตลอดรอดฝั่ง มันก็ต้องเริ่มจากการที่เป็นผู้รับผู้ให้ที่ดีกันทั้งสองฝ่าย มาเติมเต็ม มาเป็นสิ่งที่จรรโลงใจ มาเป็นสิ่งที่ เป็นความสุข เติมเต็มในสิ่งที่ขาด และเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีจนอย่าพลาดในสิ่งที่เรามีนะอย่าคิดแต่ถึงที่ขาดจนพลาดในสิ่งที่เรามีนั่นเองไพ่หกเหรียญในการเห็นคุณค่า อย่าคิดถึงสิ่งที่เราไม่เคยสมหวังสิ่งใดจนลืมว่าเวลานี้คุณกำลัง มีสิ่งที่ดีอยู่ในชีวิตคุณ เริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งใหม่ที่ไพ่หกเหรียญการรับการให้ความสมดุล คุณต้องปรับสมดุล ในการรับการให้ การให้ใคร ให้คนรักให้พ่อแม่ลูกบุตรหลานสิ่งใดก็ได้ มันต้อง มีกฎมีกติกา การใช้ชีวิตนะคะ เหมือนไพ่มาบอกคุณให้มีกฎกติกาในการใช้ชีวิต การเป็นตัวตนของคุณที่เป็นความสุข เป็นความสำเร็จต่อจากนี้นะ ที่คุณจะทิศทำสิ่งใด คุณจะถูกมองเห็น คุณจะมีครู คุณจะพบครูกันได้ ครูของคุณคือครู คุณตัวคุณนี่แหละอาจจะเป็นครูของตัวคุณเอง คุณจะตื่นรู้จากภายในสู่ภายนอก การที่คุณรับรู้ว่าศักยภาพ ตัวตนของคุณมีมากมาย คุณสามารถจะเป็นความสุข คุณสามารถจะสนุกสนานร่าเริง หัวเราะละลาได้ คุณใช้สมาธิ อยู่ในจุดที่ มันจิตของคุณสว่าง คุณเปิด คุณโล่ง คุณไม่ได้ซีเรียสกับการใช้ชีวิตอีกต่อไปนะ เหมือนไพ่บอกว่าคุณไม่ใช่คนที่ จะซีเรียสกับสิ่งที่คุณพบเจอนะ คุณหัวเราะได้สนุกสนานได้ คุณเป็นคุณที่รับรู้ว่าโลกใบนี้ มันเป็นสิ่งที่ นำพาคุณ จังหวะชีวิตมันนำพาคุณให้อยู่ในเส้นทางที่ มันแสงสว่างแล้วนะคุณไต่ คุณอยู่ในจุดนี้แล้วคุณก็รู้ว่าสิ่งนี้ ที่มันเป็นแสงอยู่เบื้องบน มันเป็นสิ่งที่ คุณกำลังจูนคลื่นกับจักรวาลกับเบื้องบน กับตัวตนภายในของคุณ กับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้ เลข5ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณได้นะ แล้วก็ไพ่ Hanged Man นี่คือการตกผลึกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพบมาในที่ผ่านมาทุกเรื่องทุกราวมันเป็นสิ่งที่ดีนะคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่ผู้คนทั้งดีทั้งร้ายมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตมันเป็นในวันนี้ทำให้คุณตกผลึกทำให้คุณเติบโตทำให้คุณรับรู้เห็นคุณค่าในตัวตน คุณรักตัวเองได้อย่างลึกซึ้งนะถ้าคุณไม่มีคู่รักศักดิ์สิทธิ์สิ่งใดก็แล้วแต่คุณจะหลงรักตัวเอง ขั้นสูงสุดนะคะจากนี้คุณจะรู้ว่าการเห็นคุณค่าในตัวตนก็เป็นความสุขของตัวคุณเองคุณไม่รอความสุขจากใครนี่คือของขวัญคุณจะเข้าใจชีวิตว่า ชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้ลิขิตชีวิตเป็นของฉันเองฉันจะมีใครไม่มีใครแต่ฉันสามารถจะ เข้าใจฉันสามารถจะรักตัวเองได้ โดยที่ไม่ รอคอยความรักจากใครนะคุณจะมีอิสระเพราะตรงกับไพ่ The Fool คุณมีอิสระในความที่จะรัก ที่จะเป็นตัวตนของคุณแต่คุณ จะได้พบนะมองว่าคนที่จะเข้ามาเป็นโชคดีในชีวิตของคุณคุณเป็นสิ่งที่โชคดี คุณเป็นคนที่โชคดีที่คุณรักตัวเองได้รักตัวเองเป็นแล้วคุณก็จะพบคู่รักที่จะมารักคุณได้มาเติมเต็ม จากไม่ว่าโค้ชอาจจะว่ามันไม่ตรงกับทุกคนก็ได้นะครับพลังแห่งคู่รักศักดิ์สิทธิ์คู่ที่ตั้งจิตอธิษฐานข้ามภพข้ามภูมิข้ามชาติมา ใครถ้าคุณว่าคุณมีให้คุณตั้งจิตแล้วคุณพบแล้วขอให้คุณตั้งจิตน้อมรับนะคะว่าฉันมีถ้าคุณยังไม่มีก็ไม่เป็นไรให้คุณรักตัวเองได้คุณรักตัวเองขั้นสูงสุดคุณจะเป็นคนที่เกิดปัญญาแสงสว่างเจิดจ้ามีอิสระในภายใน จากจิตใจของคุณคุณไม่ได้ยึดติดคุณไม่ได้ลุ่มหลงคุณมีอิสระในการที่จะรักตัวเองคุณมีอิสระในการนำพาชีวิตคุณมีอิสระใน เมื่อคุณได้พบคู่รักศักดิ์สิทธิ์ของคุณต่อจากนี้นะคะไพ่ The Lovers เป็นเหมือนกับคู่รักศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีไพ่ The Hierophant มากำกับไพ่สองถ้วย ไพ่หกเหรียญนี่คือเป็นไพ่ที่การรับการให้การสมดุลระหว่างคุณกับคู่รักของคุณก็ได้ต่อจากนี้นะครับ Justice เห็นไหมคะเป็นมาปิดท้ายให้คุณ Justice นี่คือไพ่แห่งการเป็น ผู้ที่มีศีลมีปัญญาทัดเทียมกันคุณจะเป็นคุณที่ รู้ระลึกคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นที่นับถือของผู้คนคุณจะถูก support คุณจะถูกมองเห็นเป็นที่ยอมรับ แล้วคุณกับเขาก็จะยอมรับซึ่งกันและกันนะการที่คนเรามีศีลเสมอกัน มีความ มีปัญญาการเป็นผู้ให้การเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนตัวตนไม่เบียดเบียนผู้คนไม่เบียดเบียนใคร การเกิดปัญญาขั้นสูงสุดการเกิดที่คนเรา เมื่อรักตัวเองได้มีอิสระในการใช้ชีวิตไม่ยึดติดว่าใครจะรักไม่ว่าคุณจะมีเขาหรือไม่ตอนนี้เหมือนคุณกับเขาสองคนอาจจะไม่มี ให้อิสระคุณมีอิสระกันทั้งสองฝ่ายการที่จะ คิดว่าคุณจะมีคู่รักหรือไม่ คุณไม่ได้ยึดติดเขาก็ไม่ยึดติดนะว่าวันหนึ่งวันใดถ้ามีคนที่ใช่ก็จะมา คุณไม่ได้รอแบบกระวนกระวาย คุณไม่ได้รอแบบทุกข์ใจว่าใครจะเข้ามาเป็นคู่รักศักดิ์สิทธิ์ของฉันเมื่อไหร่ คุณไม่ได้รอ คุณกับเขาไม่ได้รอนะ คุณกับเขาทำภารกิจชีวิต เป็นความรัก เป็นความสุขประสบความสำเร็จ ให้ความสำคัญกับผู้คน การเป็นผู้รับ เป็นผู้ให้ เป็นผู้สร้าง คุณเป็นสิ่งใหม่ คุณทำตัวตนของคุณเป็นสิ่งใหม่อยู่เสมอนะคลิปนี้คนนั้นมองเห็นว่าคุณเป็นสิ่งใหม่ คุณล้างพลังงานเก่าหมดเลย คุณเป็นคนใหม่โดยแท้ทรู คุณจะเป็นคุณที่เห็นคุณค่า ความโชคดีชีวิตก็คุณ แบบมาจากคู่รัก มาจากการรับการให้การปรับสมดุลนะ การที่คุณเติบโตมาจากความทุกข์ยาก คุณจะรักตัวเองได้ขั้นสูงสุด คุณจะมีอิสระในการใช้ชีวิตความโชคดีของคุณ เกิดจากตัวตนของคุณที่ เติบโตทางจิตวิญญาณขั้นสูงสุดนั่นเองนะคะ คุณเป็นความสุข คุณเป็นความยุติธรรม ของผู้คน คุณจะเป็นความยุติธรรมในทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา คุณจะขอบคุณทุกเรื่องนะ ที่ทำให้คุณมาเป็นคุณในวันนี้ คุณเติบโต เป็นคุณที่ มั่งคั่ง มั่นคง มั่งคั่งทางจิตวิญญาณ ความสุข ล้ำลึกนะ คุณจะล้ำลึกต่อจากนี้นะว่าเป็นไพ่10ถ้วย6เหรียญ2ถ้วย เป็นความจิตวิญญาณคุณจะเติบโตขั้นสูงสุดนั่นเอง เป็นความโชคดีนะ คุณจะได้ เป็นตัวคุณที่โชคดี ที่คุณรู้จักตัวเอง คุณเป็นของฝัน คุณอาจจะเป็นของฝันที่ดีที่สุดของตัวเอง แล้วคุณก็จะพบคู่รัก เมื่อคุณเป็นของฝันที่ดี คุณเข้าใจว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ เมื่อนั้น พลังงานคุณจะดึงดูด คู่รักศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยตั้งจิตอธิษฐาน หรือว่าคู่ข้ามภพข้ามภูมิข้ามชาติที่คุณเคยอธิษฐาน ต่างคนต่างอธิษฐานมาพบเจอในชาตินี้เมื่อเป็นสิ่งที่ มันคู่ควรเมื่อเวลาที่ใช่ คุณไม่ได้โกนกวาย คุณเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งที่ เป็นความสงบ เป็นสิ่งใหม่ เป็นการผู้รับผู้ให้ การเห็นคุณค่า ขั้นสูงสุด จะนำพาความโชคดีตลอดจาก นี้เป็น ตราบนานเท่านานนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณ ไม่สิ้นสุดนะ เป็นความโชคดีนะ สิ่งที่โค้ชเห็นนะ เป็นความมั่นคงตราบชีวิตของคุณจะหาไม่ เป็นความสุขที่ มันก่อกำเนิดจากความที่คุณรับรู้การเป็นตัวตน การเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเอง เป็นสิ่งที่ดี มันเป็นของฝัน มันเป็นพลัง มันเป็นความสุข มันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดนะโค้ชมองนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นฝันกำลังใจให้โค้ชนัทด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ